สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าได้เปลี่ยนกระถางให้บอนกระดาษด่างขาวเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นที่ได้มาช่วงเดือนธันวานะคะ แม่ดอลล่าเอาลงถุงดำไว้ เขาโตเร็วมากๆเลยนะคะ ประมาณสามเดือนเนี่ยได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ทรงพุ่มสวยๆนะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าเปลี่ยนใส่เข่งค่ะเพื่อนๆ เข่งก็เข่งเก่าๆนะคะ ที่แม่ดอลล่าปลูกต้นไม้แล้วก็ ต้นไม้มันตายหรือว่ายุบหัวก็เทดินออกแล้วก็ปรุงดินใหม่ค่ะ เครื่องปลูกของแม่ดอลล่าที่ใช้ปลูกบอนกระดาษด่างขาวลงในเข่ง ก็ไม่เน้นดินนะคะเพื่อนๆ ชั้นล่างนี้จะเป็นหญ้านะคะ หญ้าแห้งๆนี่ค่ะ ใช้แทนฟางนะคะ แล้วก็เป็นใบไม้นะคะ ใบไม้แห้งที่ยังไม่ย่อยสลายนะคะ แล้วก็ด้านในมีหินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็เศษอิฐบล็อก เพื่ออให้ดินโปร่งๆ ดินก็เป็นดินเก่าๆนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอกแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ จะเป็นเข่ง ของบอนกระดาษด่างขาวจนกว่าเขาจะ ฟอร์มเต็มฟอร์มใหญ่นะคะ ก็จะดูฟอร์มของเขาอีกทีหนึ่งว่า รากของเขาเนี่ยจะทะลุเข่งออกมาหรือไม่ ถ้าทะลุเข่งก็ต้องเปลี่ยน ให้เข่งมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้คือกำลังพอเหมาะเลยค่ะ การปลูกไม้กระถางเนี่ย สิ่งสำคัญนอกจากเรื่องการปรุงดิน ต้นไม้ พร้อมที่จะปลูกนะ ต้นพันธุ์จะต้องพร้อมที่จะปลูก สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ขนาดของภาชนะที่ปลูกนะคะ ต้องให้เหมาะสมกับต้นไม้ที่เราจะปลูกค่ะ ไม่เล็กเกิน ไม่ใหญ่เกินนะคะ จะต้องพอเหมาะกับเขา เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงบอนเนี่ยเลี้ยงง่ายมากนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายสุดๆ เลี้ยงง่ายจริงๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกลูก ออกมา รอบๆโคนต้น ก็มารอดูว่าลูกของเขาจะดกเหมือนต้นเสียนนาคราชหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ความด่างของเขาใบนี้ด่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ใบใหม่นี่ก็นี่ค่ะ เป็นกระๆด่างอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนการให้น้ำก็ให้ชุ่มๆนะคะ ช่วงเช้า ตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนจัดค่ะ และแม่ดอลล่าก็เติมวัสดุที่อุ้มน้ำลงไปเยอะพอสมควรก็คือกาบมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กาบมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นตัวที่ รักษาความชื้นในเข่งของเรา ให้อยู่ได้ตลอดวันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ด่างลายตั้งแต่ก้านนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย ส่วนต้นอื่นๆนะคะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังไม่เปลี่ยนกระถาง ยังไม่อะไรทั้งนั้น ก็ให้เขาอยู่อย่างนั้นนะคะ บางต้นก็ทนไม่ไหวก็ยุบแล้วค่ะ อย่างเสียนนาคราชนี่ยุบไปหลายต้นแล้ว เพราะว่าแม่ดอลล่าไม่ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เหมาะสมนะคะ เขาก็จะยุบ เดี๋ยวช่วงฤดูฝนเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าเขามีหัว หัวเล็กๆที่ฝังอยู่ในกระถางนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงฤดูฝนก็เกิดขึ้นมาใหม่ ถ้าอยาก ปลูกให้เขาต้นใหญ่ๆ ก็แค่เปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยน เปลี่ยนกระถางปรุงดินใหม่นะคะ ต้นนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ คือไปโกยดินมา แล้วก็น่าจะมีเมล็ดของมะเขือเทศอยู่ เขาก็งอกขึ้นมานะคะ ดินบริเวณนั้นน่าจะ มีเมล็ดมะเขือเทศแม่ดอลล่าก็เลยเอามาจิ้มใส่กระถางของบอนนะคะ นี่ค่ะ ของบอนสีนะคะ ที่ยุบตัวลงหัวนะคะ ตอนนี้ก็ นี่ได้มะเขือเทศกินแล้วค่ะ ไม่ดกนะคะ แต่ว่าก็ยังพอ อ่า ได้กินนะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นมะเขือเทศส้มนะคะ ที่ใช้ตำส้มตำนะคะ เพื่อนๆ ลูกกลมๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดอลล่าค่อยชิมนะคะ เป็นลูกสีส้มเลย มะเขือเทศส้มจริงๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ ส่วน อ่า มะลินะคะ มะลิเนี่ย จะเข้าฤดูกาลที่มะลิจะออกดอกแล้วนะคะ ก็คือช่วง อ่า มีนาเมษานะคะ มะลิเนี่ยจะออกดอก ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ก็คือถ้าเด็ดใบตัดแต่งกิ่งของเขา แล้ว อ่า ฝนหลงฤดูมาแล้วฝนตกเนี่ย โอ้โห เขาจะแทง แทงช่อดอกได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะลิที่แม่ดอลล่าปลูกใส่เข่งนะคะ เข่งเล็กๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า ต้นที่ปลูกก็คือได้จากการเอากิ่งของมะลินี่มาชำค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ดอกไม่ใหญ่นะคะ ต้นดอกใหญ่ๆอยู่อีกมุมหนึ่งค่ะ ต้นนั้นก็ใช้วิธีการชำกิ่งเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ มะลินะคะ หน้าห้องก็ จะหอมหอมนะคะ เมื่อมะลิบาน อย่างนี้เลยค่ะ ก็จะมีต้นแก้วนะคะ แก้วพวงอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องค่ะ ก็ ตอนนี้ก็พอได้ปุ๋ย พอได้ปุ๋ยนะคะ พอได้ปุ๋ยสูตรเสมอ ตอนนี้แตกใบแล้วค่ะ ต้นแก้วนะคะ แก้วพวงค่ะเพื่อนๆค่ะ แก้วพวงนะคะ อยู่นี่ค่ะ นี่ ก็จะมีปลายๆของเขานะคะ น่าจะเป็นช่อดอกนะคะ นี่ค่ะ น่าจะติดดอก ส่วนอ่า อย่างเงี้ยเนี่ย เอาไปปลูกได้เลยค่ะเพื่อนๆ หว่านไปทั่วมั่วไปหมด เดี๋ยวเขาก็เกิดนะคะ เกิดเป็นต้นอ่อนๆ เราก็จำให้ได้ว่าลักษณะใบอย่างนี้เป็นต้นแก้วนะ เราก็ไปช้อน ช้อน <laughs> ช้อนมาใส่ถุงดำไว้นะคะ เป็นการขยายพันธุ์แบบ เอ่อ ตามใจฉันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ส่วน อ่า เคราฤาษีนี่แม่ดอลล่าเลี้ยงมาก็เกือบครึ่งปีแล้วนะคะ ก็สังเกตว่าเครา เครายาวช้าพอสมควรนะคะ ยาวช้าเป็นไปแบบเรื่อยๆนะคะ การให้น้ำของเคราฤาษีแม่ดอลล่าให้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะห้อย นี่ค่ะ ห้อยไว้อย่างนี้เลย ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนมุมโน้น นี่ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็น อ่า ที่กั้นแนวเขตของห้องแม่ดอลล่านะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้ ใครมาล้ำเขตก็ต้องหาต้นไม้มาวางไว้ ก็กำลังงามค่ะ พวกหน้าวัวใบนี่ค่ะ งามมากค่ะ ถ้าเปลี่ยนกระถางนี่ โอ้โห ทรงพุ่มเนี่ย จะใหญ่ อลังการมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากระถางเขาเล็กแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ กระถางเล็กนิดเดียว รากทะลุทะลวงไปทั่ว ถ้าเป็นดินเนี่ย รากลงดินแล้วนะคะ ทีนี้มันเป็นพื้นคอนกรีตค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้แนวเขต โกลนิมานะคะเพื่อนๆ อย่างนี้เลย ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ต่อไปต้น อ่า ต้นนี้ค่ะ ต้นบอนกระดาษด่างเนี่ย ก็จะโดดเด่นที่สุด บริเวณมุมหน้าห้องพักของแม่ดอลล่านะคะ